หัวใจเต้นเร็วขึ้น รู้ดีว่ายังไงก็ไม่รอด ข้าอยากให้ท่านพิจารณารับข้าเป็นศิษย์ โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DEFTSHEEP นะครับผมสำหรับ Sheep Talk ในวันนี้นะครับเรามาร่วมเปิดเรื่องราวนะครับกับนิยายจาก Avatar The Last AIRBENDER นะครับชุดที่ชื่อว่า The Shadow of KYOSHI นั่นเองครับผมซึ่งเป็นเล่มต่อจาก The Rise of KYOSHI นะครับใครที่ยังไม่รู้จักกับจักรวาลของอวตารนะครับหรือว่าไม่เคยดูการ์ตูนมาก่อนผมไม่แนะนำให้เริ่มอ่านหรือว่าเริ่มฟังตัวนิยายตัวนี้นะครับผมเพราะว่ามันจะเข้าถึงยากมากๆก็แนะนำให้ไปดูการ์ตูนมาก่อนนะครับหรืออย่างน้อยนะครับก็พยายามศึกษาเล่มก่อนหน้านี้มาก่อนก็ได้นะครับผมซึ่งผมทำคลิปเอาไว้หมดแล้วทั้งหมดจบเล่มเลยนะครับไปดูใน channel เอานะครับผมเอาล่ะครับผมเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับกับบทนำของ The Shadow of KYOSHI ครับ
เจ้าหนู
ยุนกุมคอตัวเองเอาไว้ครับผมและพบว่ามีเลือดออกมาจากผิวหนังนะครับสัมผัสของเมือกและฟันมนุษย์ยังคงอยู่ที่ผิวหนังเขาอยู่เลย
เจ้าหนู เลิกฟูมฟายสักที
เขาจำได้เพียงแค่ว่าเจียนจูเนี่ยจุดธูปนะครับกลิ่นอายของความตายและความชื้นตามแขนขารวมถึงพิษร้ายที่ปะปนอยู่กับเมือกการฝึกฝนของเขากับอามาร์คมันได้ผลเขาทนมันได้ครับเขายังไม่ตายยุนกระพริบตานะครับผมแล้วก็พยายามตั้งสติมองแวดล้อมรอบๆตัวครับมือของเขาเปียกชุ่มไปด้วยตะไคร่น้ำมันซึมเข้าไปในซอกเล็บเขาควรจะอยู่ภายในถ้ำชื้นๆที่ถูกลากเข้ามาแต่มันกลับกลายเป็นป่าโกงกางกับท้องฟ้าที่มีสีเหมือนน้ำกรด เขาคลานไปรอบๆและเพิ่งจะรู้ตัวว่าเขาอยู่ในหนองน้ำน้ำเหนียวๆเหมือนโคลนพยายามยึดหัวเข่าเขาไว้ต้นไม้รอบๆนั้นมันไม่มีใบกิ่งก้านบิดเบี้ยวคดเคี้ยวสูงแสงที่น้อยเกินไปทำให้ภาพเบื้องหน้านั้นเป็นเพียงเงาหลางๆเท่านั้นแต่มันชัดเจนมากดวงตาสีเขียวดวงใหญ่นั้นกำลังจ้องมองมาที่เขาเป็นตาและเป็นเจ้าของเสียงที่บอกเขาก่อนหน้านี้ที่บอกเขาว่าเขาไม่ใช่ความเจ็บปวดที่คุ้นเคยความกลัวที่มีต่อมันปั่นป่วนอยู่ในท้องของยุนทำให้เขาทรุดตัวลงไปกองกับหนองน้ำ พื้นดินรอบๆตัวเริ่มสั่นไม่ใช่เพราะ Earth Bending มันมาจากบางอย่างที่เรียบง่ายกว่าธรรมชาติที่ควบคุมไม่ได้ ผิวน้ำไหวไปมาฝนกระหน่ำตกลงมากิ่งก้านไม้ที่ไร้ใบเริ่มเสียดสีกันยุนกดหัวตัวเองให้ต่ำลงราบกับพื้นดินเบื้องหน้าราวกับว่าศิษย์ทำความเคารพอาจารย์เจียนจูจิตใจของยุนกำลังกรีดร้องนึกถึงชื่อคนคนเดียวเจียนจูหัวของเขาจมลงไปในโคลนเรื่อยๆ
หยุดสักที เจ้าเด็กเลอขอน่าสมเพช
ดวงตาเบื้องหน้านั้นเบิกโพลงและขยับตามเสียงที่เปล่งออกมาดูเหมือนว่ามันจะไม่พอใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแผ่นดินสั่นสะเทือนบีบเข้าหากันเหมือนกับหัวใจที่กำลังหยุดเต้นมันรุนแรงขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะสงบลง ยุนเป็นคนอยากให้มันหยุด เขาอยากให้ความร้าวรานในใจนี้หยุดลง มันเจ็บปวดเหลือเกิน ที่ต้องเห็นทุกอย่างที่เขาพยายามสร้างมาตลอดชีวิตกลายเป็นผุยผง ความเจ็บปวดนี้กัดกินเขาจากข้างใน ปล่อยมันออกมาสิ เสียงกระซิบดังก้องในหัว ไม่ใช่เสียงของใคร ไม่ใช่เจียนจู ไม่ใช่เสียงของดวงตานั่น เป็นเสียงของเขาเอง ให้ความเจ็บปวดมันออกมา เอามันออกไปที่อื่น ไปให้กับคนอื่น รอยแตกร้าวที่เกิดขึ้น หยาดฝนที่ตกลงมา สายฟ้าที่ฟาดลงพื้น ความหายนะที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ภายในชั่วขณะ มันมาจากตัวเขา แล้วก็ตามด้วยความว่างเปล่า ยุนหายใจได้อีกครั้ง มองเห็นได้อีกครั้ง แรงสั่นสะเทือนหายไป เหลือไว้เพียงร่องรอยแตกบนพื้น น้ำในหนองไหลลงรอยแยกไป ลงไปยังหลุมที่ไร้ก้น ทุกอย่างกระจ่างขึ้นเมื่อยุนผ่อนคลายลง เขาพยายามมองรอบๆอีกครั้ง เขาไม่เคยเห็นป่าแบบนี้มาก่อน ท้องฟ้ามัวๆแบบนี้ แสงอาทิตย์หายไปไหนกัน ทุกอย่างดูเปราะบางไปหมด ราวกับภาพสะท้อนของแผ่นดินที่ถูกวาดด้วยพู่กันเส้นบางๆ ข้าอยู่ในโลกวิญญาณสินะ ยุนถอยออกมาจากตรงที่คุกเข่า เบื้องหน้าของเขากลายเป็นหุบเขาลึก และคงไม่อยากจะไหลตามน้ำลงไปแน่ เขาหันหลังกลับ เดินขึ้นสู่พื้นดินที่แห้ง ใกล้ๆนั้นมีรากต้นไม้ มีกลิ่นกำมะถัน และกลิ่นเน่าคละคลุ้งไปทั่ว ท่านเคียวซางเคยบอกนี่ ว่าโลกวิญญาณมันสวยงาม อัศจรรย์ตา เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตเกินจินตนา เป็นเงาสะท้อนของผู้มาเยือน สะท้อนอารมณ์ สะท้อนวิญญาณ ยุนขยับมือไปมา แอบสงสัยว่าพระรูปนั้นเคยเข้ามาในที่แบบนี้บ้างไหม ฝันร้ายแบบนี้ ทั้งสองไม่เคยคุยกันว่าถ้าเข้ามาโลกวิญญาณด้วยกายหยาบแบบนี้มันจะเป็นยังไง กิ่งไม้รอบๆตัวเริ่มสั่น ทำให้ยุนนั้นเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว มันกำลังจ้องมองมาอย่างไม่ละสายตาจากป่าอันมืดมิด ดวงตาที่รายล้อมไปด้วยอวัยวะโปร่งใส ภายในนั้นเต็มไปด้วยฟันมนุษย์ มันคือตัวที่ได้ลิ้มเลือดของเขาไปแล้วที่ภูเขานั่นเอง หัวใจเต้นเร็วขึ้น ยุนรู้ดีว่ายังไงก็ไม่รอด เขาพยายามนึกถึงชื่อของมัน ชื่อที่เจียนจูเรียกมัน เจ้าวิญญาณนี่ Father Glowworm ดวงตาพุ่งเข้ามาใกล้ขึ้น ยุนผงะหงายหลังล้มลงไปชันศอก เขาพลาดแล้ว ไม่น่าพูดชื่อของมันออกมาเลย ตอนนี้เขาเปราะบาง หมดกำบัง เชื่อมต่อกับวิญญาณตัวนั้น มากกว่าตอนไหนๆ
นั่นชื่อข้า
ตาเจ้าวิญญาณขวางกว่าเดิม บางทีเนี่ยจะเป็นทั้งปากและตาของมัน
เอาละเจ้าหนู ข้าเชื่อว่าเจ้าเองก็มีชื่อ
ยุนหวาดกลัว ในหัวมีแต่ภาพตัวเองจะถูกสาปหรือจะถูกกิน แบบที่เคยได้ยินจากเรื่องเล่าโบราณ ถูกบดขยี้จนเละ หรือแม้แต่กลายเป็นเมือก ข้ามีนามว่ายุน ยุนพูดออกไป มือเปียกชุ่มไปด้วยความกลัว เขากลายเป็นเหยื่อของมัน โอกาสเดียวที่จะรอดก็คือ ต้องเป็นเหยื่อที่น่าสนใจเท่านั้น ข้า ข้าแต่ท่าทางตอนนี้มันไม่ช่วยอะไรเลยท่ายืนอันสง่างามที่เคยยืนต่อเบื้องพระพักตร์ของกษัตริย์ปฐพีหรือแม้แต่ไฟอลอดหรือจะเป็นหัวหน้าเผ่าวารีหรือหลวงพ่อแห่งอารามวายุ ไม่มีอีกต่อไปเขาอาจจะเคยมั่นใจแบบนั้นมาก่อนแต่คนคนนั้นมันไม่อยู่แล้วฟาเธอร์โกลเวิร์มปีนขึ้นไปบนแนวต้นไม้ยุนตายแน่ๆถ้าไม่ได้พูดอะไรสักอย่างข้าอยากให้ท่านพิจารณารับข้าเป็นศิษย์ดวงตามีท่าทีเปลี่ยนไปแต่มันยังคงนิ่งข้าผู้ต่ำต้อยคุกเข่าต่อหน้าท่านในฐานะผู้ส่อหาทางวิญญาณได้โปรดสอนวิธีแห่งวิญญาณให้กับข้าข้าขอวิงวอนฟาเธอร์โกลเวิร์มหัวเราะร่าดูท่าว่ามันจะบันเทิงใจนัก
เจ้าหนูคิดว่านี่คือเกมเหรอ
ทุกอย่างมันคือเกมหมดนั่นแหละข้าจะล่อให้เจ้าตายใจต่างหากข้าจะได้รอดนานขึ้นยุนคิดแบบนั้นพยายามยืนนิ่งแต่ก็ยังสั่นอยู่และเขาก็พูดออกมาข้าทราบดีว่าข้าไม่ควรเอ่ยถามดวงวิญญาณผู้เปี่ยมไปด้วยปัญญาเหนือกว่ามนุษย์ผู้ปราดเปรื่องที่สุดแม้แต่นักพรตฝีมือดีที่สุดยังพลาดมาถึงสิบหกปีแต่ท่านทราบได้ภายในชั่วพริบตา
เจ้าไม่เคยประมือกับโครุกสินะ ข้าประมือกับมันมาแล้ว ข้าจำวิญญาณของมันไม่ได้หรอก แต่ข้ารู้สึก ตอนที่เจียนจูใกล้เข้ามา ว่าร่างจุติใหม่ของมันกำลังมาอย่างถ้ำต้องเป็นหนึ่งในพวกเจ้านั่นแหละ
คำว่าถ้ำสะดุดเข้าหูยุนมันเป็นพหูพจน์ ท่านมีหนทางสู่โลกมนุษย์เหรอมีมากกว่าหนึ่งด้วยฟาเธอร์โกลเวิร์มหัวเราะอีกครั้ง
ข้ารู้ว่าเจ้าตั้งใจจะทำอะไร และข้าไม่ชอบใจเลย ใช่ ข้าสร้างหนทางสู่โลกมนุษย์ไว้มาก และไม่ เจ้าหลอกข้าให้ส่งเจ้ากลับไปไม่ได้หรอก เจ้าไม่ใช่สะพานเชื่อมระหว่างสองโลก เจ้าเป็นเพียงก้อนหินที่จำเป็นต้องถูกขัดเกลา เป็นแร่ธาตุที่ยังไม่ได้ถลุง ข้าลิ้มรสเลือดเจ้าแล้ว และเจ้ามันไร้ค่า ไม่มีค่าพอเสวนาด้วยซ้ำ ข้าบอกได้เลยว่าเจ้ากำลังโกรธ แต่จงอย่าเลย ใครกันอยากจะเป็นอวตาร เจ้าต้องหาหนทางของตัวเอง ความหมายของคนไร้ค่าอย่างเจ้า พอข้ากลืนเจ้าเข้าไป เจ้าจะได้ก่อประโยชน์ ทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้น ชีวิตของเจ้าจะอยู่ในตัวข้าตลอดไป
ฟาเธอร์โกลเวิร์มไม่เล่นเกมอีกต่อไปแล้วมันพุ่งเข้ามาหายุนเลื้อยผ่านกิ่งไม้อันคดเคี้ยวเข้ามา
ทีนี้จงปลาบปลื้ม เราจะเป็นหนึ่งเดียวกัน
ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับบทนำนะครับอาจจะสั้นๆนะครับแต่เราก็ได้รู้เรื่องราวของยุนมากขึ้นนิดนึงนะครับเหตุการณ์นี้นะครับผมเกิดขึ้นหลังจากที่ยุนเนี่ยถูกลากเข้าไปในถ้ำนะครับซึ่งบทนี้เป็นบทนำนะครับยังไม่ขึ้นเนื้อเรื่องหลักนะมันจะมีบทแบบนี้แทรกขึ้นมาอีกหนึ่งบทนะครับผมระหว่างเรื่องนะครับซึ่งผมก็จะเล่าตามหน้าหนังสือไปเรื่อยๆนะครับผมเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับผมหวังว่าจะชอบแล้วก็สนุกกันนะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe กำลังใจผมด้วยนะครับผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ